เชิญท่านประธานกรรมาธิการหรือผู้ชี้แจงนะครับเชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมสันติกีรนันท์ครับ ใน ประเด็นดังกล่าวที่ท่านกรรมาธิการผู้สงวนความเห็นได้แสดงความไม่เห็นด้วยนะครับในมาตรา 2 ดังกล่าวนั้น กระผมกราบเรียนอย่างนี้ครับจะมีผู้แทนของคณะกรรมาธิการ2ท่านที่จะขอความกรุณาท่านประธานในการชี้แจงนะครับโดยที่ท่านแรกเนี่ยก็คือศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณวิบูลย์พันธ์ทิตดิลกซึ่งท่านเป็นผู้แทนแพทยสภานะครับจะชี้แจงในประเด็นที่1ว่าแพทยสภานั้นมีความพร้อมแค่ไหนหรือว่าในหลักเกณฑ์เดิมที่แพทยสภาได้มีการออกหลักเกณฑ์ในเรื่องดังกล่าวไว้ก่อนแล้วตั้งแต่ปี 2548 นั้นมีความขัดหรือแย้งหรือว่าครอบคลุมกับการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาครั้งนี้เพียงแค่ไหนนะครับนั่นเป็นประการที่1ครับส่วนท่านที่2นะครับที่เป็นประเด็นทางกฎหมายว่าหากมีหน่วยงานที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีก6หน่วยงานได้แก่กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัยนวัตกรรมนะครับกระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงแห่งมนุษย์นะครับ6หน่วยงานนั้น ถ้า6หน่วยงานนั้นไปทำงานแล้วมีความไม่พร้อมหรือว่ามีความผิดพลาดแต่ประการใดนั้นทางปฏิบัติจะมีทางออกอย่างไรก็จะขอให้ผู้แทนของสำนักงานกฤษฎีกาก็คือคุณนริศราแดงไผ่ได้กรุณาชี้แจงทั้งสองประเด็นครับขอกราบเรียนเชิญท่านกรรมาธิการตัวแทนทั้งสองท่านครับ
ครับ ครับ ขอเชิญนะครับ
เรียนท่านประธาน ข้าพเจ้าแพทย์หญิงวิบูลย์พันธ์ ฐิตดิลกนะคะ เป็นคณะ กรรมาธิการ แล้วก็มาในนามของเป็นตัวแทนของนายกแพทยสภา วาระนี้เลือกตั้งแล้วนะคะแต่ว่า ยังไม่ได้ดำเนินการคณะชุดใหม่ยังไม่ได้เริ่มทำงาน แต่ตัวเองก็ได้เป็นกรรมการแพทยสภาชุดใหม่ด้วยนะคะ ในประเด็นที่ได้มีการอภิปราย ในเรื่องของ ข้อบังคับแพทยสภาที่ถูกอ้างอิง ก็เรียนให้ท่านทุกท่านทราบว่า กฎเกณฑ์ของข้อบังคับแพทยสภาที่มีใช้อยู่เดิม ครอบคลุม แม้กระทั่งใน ร่างใหม่ที่ ได้พิจารณากัน แล้วก็ไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดที่ขัดหรือแย้งกับ ร่างที่ได้เราพูดคุยกันนะคะก็คิดว่าสามารถจะมาสอดรับและทำงานประสานกันได้ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับต่อไปครับ เชิญนะครับ
ค่ะ กลับเรียน ท่านผู้มีเกียรตินะคะดิฉันอริสราแดงไผ่ ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาในฐานะ กรรมาธิการค่ะขออนุญาตเรียนชี้แจงค่ะในประเด็น เกี่ยวกับเรื่องมาตรา 2นะคะพระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป นอกจากเรื่องของหลักเกณฑ์แพทยสภาที่ไม่มีปัญหาในทางปฏิบัติซึ่งสามารถดำเนินการได้อยู่แล้วก็ยังมีประเด็นในเรื่องของการออกกฎหมายคือตามมาตรา 305 อนุมาตรา 5 ที่บัญญัติให้หญิงค่ะมีครรภ์นะคะ เกิน 12 สัปดาห์แต่ไม่เกิน 20 สัปดาห์ ถ้าเกิดจะยืนยันที่จะยุติการตั้งครรภ์เนี่ยจะต้องมีการ ให้คำปรึกษาทางเลือกจากผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมและผู้ประกอบวิชาชีพอื่นตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขประกาศกำหนดโดยคำแนะนำของแพทยสภา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น มาตรา 305 ค่ะเป็นบทบัญญัติที่กำหนดเป็นข้อยกเว้นให้หญิงนะคะคือตามผู้กระทำความผิดตามมาตรา 301 และมาตรา 302 คือผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมให้ไม่ต้องรับผิดถ้าเป็นกรณีที่จำเป็นต้องกระทำนะคะซึ่งกรณีนี้มาตรา 305 เนี่ยเป็นการให้สิทธิ์กับผู้กระทำความผิดถ้าเข้าเงื่อนไขตามนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ต้อง รับไม่ต้องมีความผิด จะไปสอดคล้องกับพรบหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายพ.ศ. 2562 ค่ะซึ่งบัญญัติไว้ว่าในกรณีที่กฎหมายนะคะบัญญัติให้สิทธิประโยชน์กับประชาชนเนี่ย แม้ว่าจะมีการดำเนินการที่จะต้องมีการออกกฎหรือว่าดำเนินการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในกรณีนี้ถ้ายังไม่มีการดำเนินการก็ให้บทบัญญัตินั้นใช้บังคับได้ทันทีค่ะแม้จะไม่มีกฎหรือมีการดำเนินการดังกล่าวเพราะมองว่าเป็นเรื่องของประโยชน์นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ในการที่จะ มีข้อกังวลนะคะเกี่ยวกับว่าปัญหาจะกฎหมายนี้จะใช้บังคับไม่ทันเนี่ยในประเด็นนี้จึงไม่มีค่ะ และอีกประเด็นหนึ่งด้วยค่ะ เนื่องจากว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยนะคะ วันที่ เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2563 โดยให้ คำวินิจฉัยเนี่ยที่ว่ามาตรา 301 เนี่ย สิ้นผล ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญตามมาตรา 28 คือกรณีที่บุคคลมีสิทธิและเสรีภาพในร่างกายและ ให้คำวินิจฉัยมีผลใช้บังคับภายใน 360 วันนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยคือจะครบกำหนดในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ดังนั้นค่ะจึงมีความจำเป็นนะคะที่กฎหมายนี้จะต้องมีผลใช้บังคับในทันทีเพื่อให้เกิดความแน่นอนในการบังคับใช้ในขณะเดียวกันถ้าเกิดมีปัญหาในเรื่องของคดีความเกิดมาในขณะที่ไม่มีกฎหมายใช้บังคับก็จะมีปัญหาเรื่องตีความด้วยค่ะ เห็นว่าควรที่จะกำหนดตามร่างที่รัฐบาลเสนอค่ะ
ครับท่านกรรมาธิการณัฐวุฒิพอใจไหมครับท่านครับ
นิดเดียวครับท่านประธานครับ
ครับเชิญนะครับ
ท่านประธานครับผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการผู้สงวนความคิดเห็นครับ ผมยังมั่นใจครับและเชื่อมั่นว่า กรรมการแพทยสภาชุดใหม่จะต้องมีการแก้ไขข้อบังคับปี 48 ให้สอดรับแน่นอนครับ ส่วนกระทรวงที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นวันนี้นะครับกระทรวงมหาดไทยยังไม่ได้ออกกฎกระทรวงรองรับกฎหมายแม่บทฉบับเก่าที่ออกไปตั้งแต่ปี 258 นะครับผมเองยังคลางแคลงใจว่าถ้าท่านต้องมารับผิดชอบตามกฎหมายฉบับนี้เนี่ยแล้วท่านจะให้คำแนะนำต่อกระทรวงสาธารณสุขทันท่วงทีหรือไม่ แต่เพื่อเป็นการเปิดช่องให้กับผู้หญิงเข้าถึงการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัยการทำแท้งเสรีไม่มีนะครับเรากำลังพูดถึงการยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัยผมเองไม่ติดใจ ข้อสงวนความเห็นของผมครับขออนุญาตถอนครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณนะครับก็ถือ